Melon. สับปะรด Pineapple.
มาเป็นเพื่อนกับกุ๋งกิ๋งกด subscribe ติดตามช่องกุ๋งกิ๋งกันนะคะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ รายการนิทานสนุกกับกุ๋งกิ๋งกลับมาพบกับทุกคนแล้วนะ เมื่อกี้กุ๋งกิ๋งไปตลาดกับคุณแม่มาค่ะ ได้ผลไม้มาเยอะแยะ ก็เลยคิดว่าจะทำวุ้นผลไม้อร่อยๆ ไปฝากคุณครูและเพื่อนๆที่โรงเรียน <laughs> เพื่อนๆทางบ้านอยากชิมฝีมือกุ๋งกิ๋งไหมคะ <laughs> แวะมาบ้านกุ๋งกิ๋งสิ กุ๋งกิ๋งจะทำให้กินคนละถ้วยเลย <laughs> พูดถึงตลาด เราไปดูนิทานสนุกๆกันดีกว่าค่ะ นิทานเรื่องนี้ชื่อว่า กุ๋งกิ๋งไปตลาดค่ะ
กุ๋งกิ๋งไปตลาด เรื่องโดยมนฤดีทองกลอย ภาพโดยนพดลกำจรไพศาล เช้าวันอาทิตย์สดใส กุ๋งกิ๋งเล่นขายของกับน้องกระต่าย คุณแม่ชวนไปตลาดไหมลูก กุ๋งกิ๋งรีบลุกอยากไปอยากไป ตรวจดูว่ามีอะไรหมด คุณแม่จดใส่กระดาษเอาไว้ กุ๋งกิ๋งเตรียมหยิบตะกร้ายิ้มแป้นเริงร่าอยากไปไวไว ถึงตลาดกุ๋งกิ๋งยิ้มแฉ่งของสดของแห้งตั้งแผงวางขาย กุ๋งกิ๋งตามติดคุณแม่ไม่หลงแน่แน่แม่จูงมือเดินไป นั่นแผงขายอาหารทะเลนี่นา กุ้งหอยปูปลาวางเรียงมากมาย แม่เลือกซื้อปลาสดสะอาดดี กลิ่นเหม็นไม่มี เหงือกสดตาใส เดินมาถึงแผงขายเนื้อสัตว์ มีเนื้อสารพัดเลือกซื้อตามใจ เลือกเนื้อสดสีไม่คล้ำเนื้อนุ่ม กดแล้วไม่บุ๋มจึงจะปลอดภัย แผงขายผักมีผักสด สะอาด คะน้าผักกาดถั่วหอมหัวใหญ่ ผักบุ้งกวางตุ้งกะหล่ำปลี กินผักดีดีมีวิตามินมากมาย แผงขายผลไม้ใหญ่โต ละมุดส้มโอ แตงโมผลใหญ่ มังคุดกล้วยส้มลิ้นจี่ คุณแม่ใจดีแวะซื้อผลไม้ แผงขายของชำสารพัด เครื่องปรุงเครื่องเทศจัดวางเรียงราย คุณแม่ซื้อเครื่องปรุงสารพันทั้งน้ำปลา น้ำตาล กะปิพริกไทย แผงขายไข่มีไข่นกกระทา ไข่เค็ม ไข่เยี่ยวม้า ไข่เป็ด ไข่ไก่ ซื้อไข่ต้องคอยระวัง เพราะไข่เปลือกบางจะแตกได้ง่าย ได้ของครบตามต้องการซื้อไอศกรีมก่อนกลับบ้าน กุ๋งกิ๋งดีใจ ไอศกรีมหลายรสหลากสี อืม อร่อยดีหวานเย็นชื่นใจ กลับบ้านช่วยคุณแม่ทำอาหาร กุ๋งกิ๋งสนุกสนานได้ไปตลาดใหญ่ ซื้อของกลับบ้านเต็มตะกร้า ตลาดจ๋ารอก่อนนะ ไว้วันหน้าไปใหม่
อยากได้วัตถุดิบสดใหม่มาทำอาหาร ก็แวะไปซื้อที่ตลาดได้นะคะ ของสด ของแห้ง วัตถุดิบจากธรรมชาติทั้งนั้น ของดีๆเอามาทำอาหารอะไรก็อร่อยถูกปากค่ะ จริงๆ สัปดาห์หน้าพบกับนิทานสนุกเรื่องอะไร พลาดไม่ได้ในรายการ นิทานสนุกกับกุ๋งกิ๋ง ทางช่องกุ๋งกิ๋งแฮปปี้เวิลด์ตลอดเดือนมกราคมนี้ รับรองสนุกแน่ มาเป็นเพื่อนกัน กดไลค์ กด subscribe ติดตามช่องกุ๋งกิ๋งแฮปปี้เวิลด์ด้วยนะ แล้วพบกันใหม่ บ๊ายบายค่ะ กดติดตามช่องของกุ๋งกิ๋งด้วยนะคะ